สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อุ๋ยจะมารีวิวกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Pochette Métis นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ วันนี้เขาผูกโบให้ด้วยนะคะ เนื่องจากบอกเขาว่าเป็นของขวัญนะคะ เราก็บอกกับ เอส เอ ได้เนาะเขาก็จะผูกโบสวยงามให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวน้องหลุยกันเลยดีกว่า เปิดออกมานะคะ เขาก็จะมีถุงผ้าแบบนี้เลย นะคะ สวยงามตามแบบฉบับของ Louisvuitton เขาเลย นะคะ เปิดมาก็จะเจอกระเป๋านะคะ สวยงามนะคะ เปิดกระเป๋าแบบนี้นะคะ เปิดข้างเดียวนะคะ เปิดข้างนี้ เปิดมาก็จะเจอกับสายนะคะ สายสะพายนะคะ กระเป๋ารุ่น Pochette Métis เนี่ย เป็นแคนวาสนะคะทุกคน เป็นลายโมโนแกรมนะคะ ลายคลาสสิกของหลุยเขาเลย เดี๋ยวเรามาใส่สายกัน นี่นะคะ พอใส่สายแล้วก็จะสะพายได้สองแบบนะคะ เป็นสะพายข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น cross body ได้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูให้ดู นี่นะคะ ก็ลองสะพายมาแล้วลองแบบ ลองสะพายถ่ายรูปมาแล้วก็โอเคนะคะ น้องเขาใบกำลังแบบพอเหมาะนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่จะคล้องแขนไม่ได้นะคะทุกคน ก็จะ ถือได้ ถ้าวันไหนแบบเราไปเบาๆนะคะ เราไม่ได้จะสะพายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ถือน้องเขาได้เก๋ๆนะคะ ก็สามารถถือได้ ใบไม่หนักนะคะ เบา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ นะคะ ข้างในก็เป็นผ้านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มองเห็นไหม จะไม่ใช่สีดำเนาะจะออกเป็นสีน้ำตาล ใส่ของได้เยอะเลยล่ะค่ะ แล้วก็ด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของอีก ช่องหนึ่งนะคะ ก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้เนาะ มือถือ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็ใส่มาแล้ว ลองใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็ ใส่เข้าไปเลย ได้สบายๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเราสะพายหรือเราถืออยู่เนี่ย ก็ไม่ได้หนักอะไรเลยนะคะ ทุกคน เราก็สามารถใส่น้องเขาข้างหลังได้เลย หรือจะใส่ข้างหน้าก็ได้ ด้านในก็ใส่โทรศัพท์ได้ชิวๆเลย สบายๆ ใส่ได้ สองสามเครื่องเลยก็ใส่ได้เลยนะคะ ช่องนี้ก็ใส่เป็นการ์ดได้นะคะ ช่องนี้ก็ใส่เครื่องสำอางได้ ใส่ได้เยอะเลยอะค่ะ ค่าตัวของน้องนะคะ วันนี้ที่ได้มาเลยนะคะ ราคา แปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ ใครที่กำลังมอง หากระเป๋าหลุยนะคะ ลองตัดสินใจดูนะคะ